เนเงินเปิดใจแล้ว ผมมีธุรกิจส่วนตัว ผมไม่เคยคบเจนนี่เพราะเงิน เนเงินแฟนหนุ่มให้ข้อมูลกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่า เรื่องการฟ้องร้องขอให้เป็นหน้าที่ของทนาย เพราะยืนยันว่ามีการเซ็นเอกสารและมีคนกลางในการเจรจาเรื่องนั้นอยู่แล้ว และเขาก็รับเงินไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องที่ว่าจะมีการฟ้องร้องสำหรับคนที่ปล่อยคลิปไหม หรือเผยแพร่ขอให้เป็นในทางกฎหมาย ไม่ขอพูดอะไรอีกแล้ว เพราะพูดไปก็โดนอยู่ดี และอีกอย่างตนเป็นเด็ก ขอให้เป็นหน้าที่ผู้ใหญ่ดีกว่า ส่วนเรื่องยุ่งเกี่ยวเด็กในค่าย ผมไม่เคยมีประวัติแบบนั้น ทุกคนในครอบครัวจะรู้ว่าผมไม่เคยมี ซึ่งข่าวนี้ทุกคนมองเป็นเรื่องไร้สาระ ที่พยายามขุดประเด็นขึ้นมาโจมตีผม ผมมีธุรกิจส่วนตัว ผมมีเงินใช้ ผมไม่เคยคบเจนนี่เพราะเงิน ผมทำงาน ผมเอาแค่ค่างาน ผมไม่เคยขอเงินเจนนี่ใช้เลย ผมสะสมเงิน ผมทำธุรกิจเล็กๆให้พ่อผม ดูแลที่บ้าน เลี้ยงไก่ไข่ มีบ่อเลี้ยงกุ้งก้ามกราม ปลูกผัก ปลูกข้าวโพด ทำให้ครอบครัวมีรายได้ เป็นค่าใช้จ่าย ส่วนตัวผมก็ซื้อขายพระ ซื้อขายไอ้ไข่ มีรายได้อยู่ ผมก็อยู่สบายแล้วครับ ส่วนคนที่โจมตีก็ปล่อยไป แค่ตัวเรารู้ก็พอว่าเป็นยังไง ต่อให้ทำดีแค่ไหน คนมองไม่ดี ก็เป็นคนไม่ดีนั่นแหละครับ สุดท้ายขอโทษสำหรับสิ่งที่ผมทำผิดไปในทุกๆอย่าง และขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ทุกคนที่คอยตักเตือนผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ